ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสวเนระสห อัตถังภะสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนระสห อัตถังภะสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต ติสรเนระสห อัตถังภะสมนาคตัง อุโปสังยาจามะ
พากันตั้งใจสมาทานศีล โดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจงงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธรรมนังเนติตัง
สาธุมะพันเต
ปาโนติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจาริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาธัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตาวิโสกทัสนะมาราคันธวิเรปนะธารณมดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นัจจติตวาทิตาวิสุตตทัสนะ มาลาคันธวิเดปานะหรณะมันธนะวิภูตนะฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาจนะมหาจนะ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเจกังรตินดิวังอุโบสถวเสนะสาธุกังรักขิตบานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังเวโส ทะเย วันนี้ วันพระวันที่สอง ยังเหลืออีกเพียงแค่สิบวัน ก็เป็นงานบุญงานใหญ่ของพวกเรา คืองานวันชาตกาลขององค์หลวงตา ปีนี้ก็เป็นปีครบ รอบหนึ่งร้อยสิบสี่ปีขององค์หลวงตา เพราะฉะนั้นในวันที่สิบสองสิงหาคมก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป แล้วก็หมู่ ผู้คนที่ใกล้ชิดสนิทสนมต่อคณะศิษยานุศิษย์ก็บอกข่าวสารกันต่อต่อไป ว่างานบุญประจำปีของวัดป่าบ้านตาดเราซึ่งอาจจะเป็นวันชาตกาลขององค์หลวงตา เพราะนั้นศิษยานุศิษย์ ก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้มาแสดงออกถึงความ กตัญญู กตเวทีต่อองค์หลวงตาด้วยการรำลึก ถึงองค์หลวงตาของพวกเรา เพราะองค์หลวงตานั้นท่านสร้างคุณสร้างประโยชน์ ให้แก่สังคมประเทศชาติ สร้างลูกศิษย์ลูกหามาทั่วบ้านทั่วเมือง การสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่อสังคมทั่วไปนั้น ซึ่งทุกวันนี้จะหาความยิ่งใหญ่ หรือเสมอเหมือนองค์หลวงตานั้น ย่อมหาได้ยากหรือหาไม่ได้ เพราะนั้นการที่คณะศิษยานุศิษย์ ได้รำลึก ถึงองค์หลวงตาด้วยการแสดงออก ถึงความเคารพถึงความกตัญญูกตเวทีตามกำลังของเราแต่ละท่านแต่ละคน เมื่อถึงวัน ชาติการขององค์หลวงตาคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มาพร้อมเพรียงกันมากหน้าหลายตา นี่แหละจะเป็นแบบอย่างให้แก่ อนุชนรุ่นหลังคือลูกหลานของพวกเรา ว่าบุคคลใดก็ตามที่สร้างคุณงามความดีสร้างคุณสร้างประโยชน์ ต่อสังคมทั่วไปแล้วสังคมสังคมทั่วไปจะไม่ลืมเลือนบุคคลผู้นั้นเลย มีแต่รำลึกระลึกถึงอยู่เสมอ ดังมีองค์หลวงตาเป็นแบบอย่าง ให้อนุชนรุ่นหลังของพวกเราต่อไปมีกำลังจิตกำลังใจที่จะสร้างคุณงามความดีสร้างคุณสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสังคมทั่วไป นับตั้งแต่สร้างคุณสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองต่อครอบครัวของตนเองด้วยความถูกต้อง แล้วก็สร้างคุณสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสังคมทั่วไป สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องชี้บอกถึงคุณค่าของบุคคลผู้นั้น ได้อย่างแท้จริง เป็นบุคคลที่ สังคมทั่วไปปรารถนาต้องการ ดังเช่นพระพุทธเจ้าพระองค์ได้สร้างคุณสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองจนกระทั่งตรัสรู้ ขึ้นมาเป็นศาสดาเอกของโลกคือชำระจิตใจของพระองค์ ที่เป็นข้าทาสของกิเลสมาหลายภพหลายชาติจนกระทั่งหมดสิ้นไปจากจิตจากใจของพระองค์จากนั้นพระองค์ก็ทำคุณทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสังคมทั่วไป อย่างไม่ได้คำนึงถึงความยากลำบากหรือความเหน็ดเหนื่อย ต่อเรือนกายของพระองค์เลยถึงสี่สิบห้าพรรษา เพราะนั้นโลกเราที่ได้รับคุณได้รับประโยชน์จากองค์ศาสดาเอกของโลกมากมายเหลือจะขนานับ บุคคลทั่วไป ชาวโลกแล้วนั้นจึงได้กราบไหว้สักการะถึงองค์ ศาสดาเอกของโลกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ สองพัน กว่าปีแล้ว นี่ก็แสดงออกถึงคุณค่าขององค์ศาสดาที่มีต่อชาวโลกสามารถรื้อถอนชาวโลกให้พ้นจากกองทุกข์ได้มากมาย ที่พวกเราได้กราบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ นี่ล้วนแต่ออกมาจากเกิดขึ้นมาจากความเมตตาความกรุณา ที่องค์ศาสนามีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงมีสังฆังสรณังคัจฉามิขึ้นมา เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นชาวพุทธ สิ่งที่ควรที่สุดก็คือเดินตามรอยแห่งองค์ศาสดา หรือเดินตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันเป็นที่เคารพสักการะของพวกเรา เช่นองค์หลวงตาเป็นต้น ท่านได้ทำสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ ที่ให้พวกคณะศิษยานุศิษย์ได้เห็นได้สัมผัส ด้วยตัวด้วยตนเองนี้มากมาย ก็เป็นคติแบบอย่างให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายดำเนินรอยตามองค์หลวงตาของพวกเราเพื่อสร้างคุณสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสังคม สังคมทั่วไปต่อไปก็จะรำลึกถึงพวกเราอย่างไม่รู้ลืม สิ่งเหล่านี้แหละเป็นเครื่องชี้บอกถึงคุณค่าของบุคคลผู้นั้น เมื่อบุคคลใดก็ตามที่สร้างคุณค่าขึ้นมาในชีวิตของตนเองแล้ว ล้วนแต่จะมีความภูมิใจ ในชีวิตของตนเองลูกหลานกล่าวถึงพวกเราคราวใดเขาก็มีความภูมิใจ ที่มีพ่อมีแม่เป็นมีปู่มีย่าเป็นบุคคลที่ มีคุณค่าต่อสังคม แล้วคุณค่าทั้งหลายที่เราได้กระทำกันนั้น ก็ล้วนแต่เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ให้เกิดขึ้นต่อตนเองและต่อสังคมทั่วไป เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบสอง สิงหา อันเป็นงานชาตกาลขององค์หลวงตาปีนี้ก็เป็นปีครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ขอเชิญคณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วไป ได้มาพร้อมเพรียงในการร่วมงานรำลึกถึงองค์หลวงตาในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร วินังสตุมันเตภวันวันตารายโย สุขี อายุโก ภาวะ ภิวาทนาสิริสานิ โน จ ตารโธรรมา วัฏันติ โยวานโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยติยสานโดยคารโรคพยาเวลาโสกสัตตุจุปัตถวานอาเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวานชา ตาวาสาจายุจาชีวเสธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ
จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสาธุสาธุ